สวัสดีครับท่านผู้ชม วันนี้นะครับผมมีเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เกี่ยวข้องกับคณิตศาสตร์นะครับ มานำเสนอ หลายเรื่องเลยครับเราค่อยๆชมกันไปทีละเรื่องนะครับ เรื่องแรกนะครับคือเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้ในเรื่องของจำนวนนับครับ เทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องจำนวนนับนะครับ สื่อที่ผมจะแนะนำให้ครูนำไปใช้ในการจัดกิจกรรมการเรียนรู้นะครับคุณครูดูตัวอย่างนะครับจากสไลด์นี้นะครับจะเห็นว่า เป็นการเขียนจำนวนนะครับโดยที่นักเรียนเนี่ยอาศัยจาก งานศิลปะนะครับที่มาใช้ในการสร้างผลงานชิ้นนี้ขึ้นมา โดยครูจะต้องกำหนดให้เหมาะกับระดับชั้นของนักเรียนนะครับว่าจะให้นักเรียนสร้างจำนวนเนี่ยขึ้นมาเนี่ยนะครับ ในระดับชั้นใดก็ให้เหมาะสมกับระดับชั้นนั้นเช่นในระดับชั้นป .1 อาจจะเขียนจำนวนที่มี1หลักกับ2หลักเท่านั้นนะครับพอระดับชั้นป .2 ก็จะเป็น2หลักและ3หลัก พอชั้นป .3 ก็จะเป็น3หลัก4หลักและ5หลัก ถึง6หลักนะครับพอชั้นป .4 ก็ตั้งแต่7หลักขึ้นไปแล้วนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อครูสร้างจำนวนนับโดยใช้แผ่นกระดาษเนี่ยนะครับก็ใช้กระดาษ A4 นะครับแล้วพับแบ่งครึ่ง นะครับก็จะได้เป็นลักษณะแบบนี้เมื่อเป็นลักษณะแบบนี้ให้นักเรียนเขียน จำนวนนะครับที่เกี่ยวข้องกับตัวเองก็ได้นะครับหรือให้นักเรียนอยากจะสร้างจำนวนนี้นะครับสร้างโดย ใช้เลขโดดนะครับแต่ละตัวที่มีอยู่เนี่ยครับลงไปในแต่ละหลักนักเรียนจะใช้ซ้ำหรือไม่ซ้ำแล้วแต่เงื่อนไขที่คุณครูจะกำหนดนะครับพอคุณครูได้เป็นลักษณะของบัตรคำอันนี้ออกมา คุณครูครับเราก็สามารถใช้ประโยชน์ จากสิ่งที่นักเรียนเนี่ยนะครับสร้างขึ้นมาเนี่ยเพื่อประโยชน์ในการเรียนรู้ได้คุณครูลองคิดดูสิครับว่าเมื่อนักเรียนสร้างจำนวนขึ้นมาให้เราหลายจำนวนมากเลยนักเรียนมีกี่คนก็ได้เท่ากับเท่านั้นจำนวนคุณครูจะใช้ประโยชน์จากจำนวนนี้อย่างไรครับ ในแต่ละคนก็จะมีจำนวนใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นจะสอนเรื่องการบวก นะครับการลบนะครับก็ได้ถ้ามีหลายหลักอย่างนี้คงไม่เหมาะที่จะสอนการคูณการหารใช่ไหมครับ แต่เราก็สามารถที่จะสอนเรื่องการอ่านการเขียนจำนวนในรูปต่างๆได้เช่นนำจำนวนนี้ไปเขียนในรูปกระจายนะครับหรือนำจำนวนเหล่านี้นะครับไปสอนในเรื่องของการเรียงลำดับ นะครับการเปรียบเทียบเห็นไหมครับว่าประโยชน์จากการใช้สื่อที่ผู้เรียนในการสร้างขึ้นมาเนี่ยจะเป็นประโยชน์มากเลยแล้วนักเรียนก็จะให้ความสนใจกับสื่อที่ เราเนี่ยนะครับให้นักเรียนสร้างขึ้นมา หลังจากนั้นเราจัดกิจกรรมการเรียนรู้เสร็จเรียบร้อยแล้ว สื่อตัวนี้นะครับเอาไปทำอะไร เราก็ไปจัดเป็นนิทรรศการก็ได้ครับ ติดผลงานของนักเรียนนี้ไว้ที่บอร์ดนิทรรศการ ก็จะให้นักเรียนเห็นได้ว่าเขาก็มีความภูมิใจที่ สร้างผลงานขึ้นมา เพื่อใช้ในการเรียนรู้นะครับ ต่อไปนะครับจะเป็นเทคนิคการจัดกิจกรรมในเรื่องของการวัดความยาวนะครับ ในเรื่องของการวัดความยาวเนี่ยนะครับ นอกจากที่เราจะสอนให้นักเรียนวัดโดยใช้อุปกรณ์ต่างๆแล้วนะครับ สิ่งที่สำคัญอย่างหนึ่งที่นักเรียนจะใช้ในชีวิตประจำวันอีกอย่างหนึ่งก็คือเรื่องการคาดคะเน นะครับ นี้กิจกรรมการคาดคะเนนะครับ คุณครูอาจจะเริ่มต้นตั้งแต่ให้นักเรียนเนี่ยฝึกการคาดคะเนที่เป็นเซนติเมตรเป็นเมตรก่อนนะครับ หลังจากนั้นจึงฝึกการคาดคะเนในสิ่งที่มากกว่านั้นหรือน้อยกว่านั้นนะครับ ทีนี้การที่เราจะใช้สื่อที่ใช้ในการสอนเรื่องการวัดนะครับ ครูจะเลือก สื่อที่ใช้ในการวัดเนี่ยโดยส่วนใหญ่แล้วเนี่ยก็จะต้องเลือกเป็นเชือกหรือริบบิ้นใช่ไหมครับ แต่สิ่งหนึ่งที่ประหยัดที่สุดแล้วก็สอนในเรื่องของการวัดได้อย่างดีนั้นก็คือเชือกฟางครับ เพราะอะไรจึงเลือกเชือกฟาง เพราะว่าเชือกฟางเนี่ยมันไม่ยืดครับนะครับ แล้วมันก็ไม่หดคืนตัวนะครับ ยกเว้นที่จะโดนความร้อนเท่านั้น แต่ว่าในกิจกรรมวันนี้จะเห็นว่าเราจะมีเชือกฟางนะครับ เพื่อเตรียมให้คุณครูเนี่ยได้ดูว่าเวลาเราจะใช้ให้นักเรียนเนี่ย เรียนเรื่องการคาดคะเนความยาวเราจะทำยังไงนะครับ เรามีเชือก ฟางนี่นะครับที่วางไว้เนี่ยนะครับ มีตั้งหลาย เส้นนะครับ การที่เราจะให้นักเรียนใช้เนี่ยนะครับ ถ้าเป็นในชั้นป.1 ถ้าเราจะเปรียบเทียบความยาวหรือฝึกการคาดคะเน นะครับ เราก็ควรจะใช้เชือกที่แค่2เส้นพอนะครับ แต่ถ้ามากเส้นขึ้นก็นั่นหมายความว่าเราก็จะสอนในระดับชั้นที่สูงขึ้นนั่นเอง เริ่มตั้งแต่การคาดคะเนสมมุติว่านะครับ เชือกความยาวขนาดนี้นะครับ คือโดยประมาณก็คือ1เมตรใช่ไหมครับ นะครับ อาจจะให้ฝึกให้เด็กคาดคะเนดูว่าเชือกเส้นนี้นะครับ มีความยาวเท่าไหร่นะครับ จะเป็นเซนติเมตรหรือเป็นเมตร นะครับ ครูเมื่อได้ฝึกการคาดคะเนในเรื่องของ1เมตรไปแล้วเนี่ยนะครับ เราลองมาให้นักเรียนลองเปรียบเทียบดูสิครับว่าจากชีวิตจริงที่นักเรียนเคยเปรียบเทียบนะครับ ความยาวเนี่ยในของสิ่งต่างๆนะครับ และในตำรับตำราเนี่ยส่วนมากแล้วเนี่ยการเปรียบเทียบความยาวนะครับ มันจะเป็นเรื่องของตัวเลขนะครับ เปรียบเทียบที่จำนวนของความยาว เปรียบเทียบของขนาดของความยาวที่มีหน่วยต่างกันนะครับ แต่ในลักษณะที่จะนำเสนอในวันนี้นะครับ เราจะเปรียบเทียบความยาวนั้นโดยใช้การเรียงลำดับหรือเปรียบเทียบว่าเส้นไหนยาวที่สุดนะครับเส้นไหนสั้นที่สุด โดยให้นักเรียนใช้การคาดคะเนนะครับ ลองพิจารณาดูนะครับว่ามีเชือกอยู่3เส้นตรงนี้ นะครับ ถ้าเราจะให้นักเรียนตอบนะครับ นักเรียนจะตอบว่าเชือกในเส้นไหนเนี่ยครับยาวที่สุด นะครับ เส้นนี้เราจะดูพิจารณาดูนะครับ นักเรียนก็ต้องใช้การคาดคะเนแล้วนะครับ นะครับ3เส้นนี้ โดยส่วนใหญ่แล้วผมคิดว่านักเรียนคงต้องตอบอันนี้แน่นอนครับว่ายาวที่สุดนะครับและคาดว่านักเรียนคงจะตอบเช่นเดียวกันว่าเส้นนี้สั้นที่สุด นะครับและถ้าให้นักเรียนเรียงลำดับว่าเส้นใดนะครับ จาก ยาวที่สุดไปสั้นที่สุดแน่นอนที่สุดครับนักเรียนก็จะต้องมาจับ อันนี้นะครับ ถ้านักเรียนชั้นป .4 นะครับอาจจะต้องเพิ่มจำนวนเส้นเชือกออกไปอีกให้เป็นลักษณะของ5เส้นเลยนะครับแต่ในที่นี้นำเสนอเพียง3เส้นนะครับ เมื่อนักเรียนได้แล้วครับว่า เรียงแบบนี้ ต่อไปเราจะใช้อีกลักษณะหนึ่งคือว่าจากการที่ใช้ความรู้สึกนะครับในการคาดคะเนว่าเส้นไหนน่าจะยาวที่สุดเส้นไหนน่าจะสั้นที่สุดและเส้นไหนที่จะมีความยาวขนาดปานกลางก็นำมาเรียงลำดับไว้อย่างนี้นะครับจากนั้น เราต้องพิสูจน์แล้วครับจะพิสูจน์นักเรียนอาจจะดึงเชือกมานะครับแล้วมาเปรียบเทียบกัน ทีละคู่นะครับเปรียบเทียบทีละคู่ก็ได้นั่นคือ โดยใช้การเปรียบเทียบอย่างเห็นได้ชัดเจนเลยหรือถ้าคุณครูยังต้องการที่จะให้นักเรียนเนี่ยใช้การวัดด้วยนะครับนั่นหมายความว่าเราก็จะต้องมีเครื่องมือวัดใช่ไหมครับประกอบการวัดของเชือกเส้นนี้ในแต่ละเส้นว่าเชือกนั้นมีความยาวเท่าไหร่ เราก็จะได้เรื่องการวัดจริงมาด้วย นะครับและก็ต้องวัดเส้นที่2และวัดเส้นที่3เพื่อให้รู้แน่จริงว่าแต่ละเส้นนั้นมีความยาวเท่าไหร่นะครับเมื่อได้ความยาวของแต่ละเส้นเราก็เขียนขึ้นกระดานไว้ แล้วให้นักเรียนพิจารณาว่าแต่ละเส้นนั้นเมื่อเราจะพิจารณาที่เป็นจำนวนนะครับเช่น1เมตร20เซนติเมตรกับ1เมตร10เซนติเมตรนะครับเราจะเปรียบเทียบกันอย่างไร นะครับ ถ้าเป็นนักเรียนชั้นป .4 อย่าลืมนะครับว่ามี5เส้นผมว่ามันน่าจะเหมาะกับความสามารถของเด็กแล้วเทคนิคการใช้เชือกฟางนอกจาก นี้แล้วนะครับ เชือกฟาง ที่มีขนาดเท่ากัน ที่เราจัดให้นะครับยังมีอีกตัวอย่างหนึ่งครับ เราใช้เชือกที่มีขนาดต่างกันนะครับผมมีตัวอย่างให้ดูนะครับแต่ว่าเป็นสไลด์ให้ดูนะครับ คุณครูครับเชือกที่มีขนาดแตกต่างกันเห็นไหมครับดูในกองที่มีอยู่นี้เห็นไหมครับ จะมีความยาวมากเลยครับอันนี้มี6ชนิดนะครับ ตัวเป็นนี้เป็นเชือกมีสายไฟด้วยนะครับแล้วก็มีเชือกที่นักเรียนเขาใช้เรียนลูกเสือแล้วก็มีนะครับอันนี้แล้วลองให้นักเรียน เรียงลำดับเชือกต่างๆเหล่านี้ซึ่งอันนี้ขนาดของเชือกนะครับก็อาจจะมีผลใช่ไหมครับกับความรู้สึกที่นักเรียนคาดการณ์ว่าเชือกที่มีขนาดใหญ่นะครับบางทีเนี่ยมันก็จะมีน้ำหนักมากนะครับก็ เราก็พิจารณาดูว่านักเรียนเนี่ยจะใช้การคาดการณ์ในเรื่องนี้อย่างไร เพื่อให้เกิดการเรียงลำดับของความยาวนะครับโดยที่นักเรียนใช้จากความรู้สึกนะครับแล้วก็ตรวจสอบโดยการวัดจริงครับ ครับต่อไปนะครับจะเป็นเทคนิคการจัดกิจกรรมการเรียนรู้เรื่องการชั่งนะครับ อันนี้ก็เช่นเดียวกันนะครับลักษณะของการจัดกิจกรรมนี้ก็คล้ายๆกับเรื่องการวัดความยาวนะครับแต่ การเตรียมอุปกรณ์เป็นเรื่องที่สำคัญนะครับเพราะว่าเราจะต้องเตรียมอุปกรณ์เนี่ยให้ มีลักษณะ ที่มองเห็นภายนอกเนี่ยเหมือนกันหมดนะครับ อันนี้เป็นกระป๋องพลาสติกนะครับที่ ภายในเนี่ยจะบรรจุนะครับสิ่งของอะไรก็ได้ครับที่คุณครูจะหาได้นะครับแล้วก็ ใส่ลงไปใน ภาชนะนี้นะครับ แล้วก็หาพวกกระดาษหรืออะไรก็ได้นะครับ ดันให้สิ่งของภายในเนี่ยนะครับ ไม่เคลื่อนที่นะครับ เพื่อที่จะให้นักเรียนเนี่ยได้ตรวจสอบน้ำหนัก กิจกรรมนี้นะครับในแต่ละใบนี้นะครับในนี้มี5ใบใช่ไหมครับในแต่ละใบนี้นะครับจะใส่ของลงไปเนี่ยนะครับครูตรวจสอบโดยการชั่งจริงนะครับว่าของแต่ละใบเนี้ย ทั้ง5ใบนี้น้ำหนักต้องไม่เท่ากัน นะครับแล้วใส่ไปภายในแต่น้ำหนักเนี่ยจะต่างกัน นะครับแต่ไม่ต้องต่างกันมากครับน้ำหนักควรจะต่างกันเนี่ยไม่ควรเกิน100กรัม นะครับในแต่ละใบเนี่ยไม่ควรเกิน100กรัม จะอยู่ในระหว่างประมาณ50กรัมถึง100เนี่ยกำลังดีนะครับ เพื่อที่จะอะไรครับเราจะให้นักเรียนเนี่ยได้เกิดความรู้สึกที่เกี่ยวข้องกับน้ำหนักที่เป็นเรื่องของการปฏิบัติจริง นะครับจะเปรียบเทียบน้ำหนักจากความรู้สึกครับ เพราะในตำราเราเปรียบเทียบน้ำหนักจากจำนวนและตัวเลขใช่ไหมครับ จำนวนของน้ำหนักนะครับในแต่ละหน่วย เราก็ต้องเปลี่ยนให้เป็นหน่วยเดียวกันเพื่อที่จะเปรียบเทียบนะครับแต่ คราวนี้เปรียบเทียบโดยใช้ความรู้สึกนะครับผมยกตัวอย่างเช่นถ้าในระดับป .1 นะครับก็ควรจะเปรียบเทียบแค่2ใบ นะครับหรือ2 สิ่งเท่านั้นนะครับ ให้เด็กเนี่ยได้ยกสิ่งของนั้นจริงๆนะครับยกและเปรียบเทียบ ใบที่1และใบที่2ถ้าคิดว่าใบไหนมีน้ำหนักมากกว่าให้หยิบใบนั้นขึ้นมานะครับแล้วเราก็ตรวจสอบโดยการชั่งจริงให้นักเรียนดู นะครับแต่สำหรับของป .3 เราก็เพิ่มจำนวนเข้าไปป .2 ป .3 ป .4 เราเพิ่มจำนวนเข้าไปเพื่อให้มีลักษณะที่แตกต่างกันการตัดสินใจในการใช้กระบวนการนะครับในการตัดสินว่าน้ำหนัก ใดนะครับจะเปรียบเทียบกันแล้ว อันไหนมากที่สุดนะครับนักเรียนต้องหยิบทุกใบเลยนะครับหยิบหมดทุกใบเพื่อให้รู้ว่าน้ำหนักของแต่ละใบนั้นมีความรู้สึกเป็นยังไง แล้วก็จัดเรียงครับ ถ้าน้ำหนักใบไหนมากที่สุดสมมุติว่ามากที่สุดจะอยู่ทางด้านนี้นะครับ เบาที่สุดจะอยู่ฝั่งนี้ นะครับก็ให้นักเรียนเนี่ยได้จับทุกใบแล้วคิดว่าถ้าใบไหนหนักที่สุด นะครับเอามาเรียงไว้มาไว้ลำดับนี้นะครับไว้ตรงนี้เลยเบาที่สุดมาวางฝั่งนี้ แล้วให้พิจารณาส่วนที่เหลือดูนะครับว่าใบไหนหนักกว่ากันแล้วเรียงลำดับ นะครับ จะเป็นจากหนักที่สุดไปสู่เบาที่สุดหรือจะเอาหนักที่สุดมาไว้ด้านนี้ก็ได้ นะครับอันนี้แล้วให้นักเรียนเนี่ยตรวจสอบโดยการชั่งจริงเพื่อเปรียบเทียบว่าสิ่งที่เขาคาดคะเนนั้นถูกต้องหรือไม่ นะครับกิจกรรมนี้เนี่ยจะทำให้นักเรียนเนี่ย ได้ฝึกฝนบ่อยๆยิ่งเป็นการที่ดีนะครับดังนั้น เทคนิคอีกอย่างหนึ่งก็คือว่า ติดสติกเกอร์ก็ได้นะครับ ลำดับไว้ นะครับหมายเลขไม่ใช่ลำดับนะครับหมายเลขนะครับหรือจะเป็นสัญลักษณ์ก็ได้ A B C D ก็ได้กขคงก็ได้นะครับก็แล้วแต่นะครับแล้วพอรุ่งขึ้นอีกวันหนึ่งนะครับเราก็เปลี่ยน สลับ สิ่งที่เราติดเอาไว้นะครับพวกสติกเกอร์ที่แสดงในแต่ละใบนี้เราก็เปลี่ยนนะครับแล้วฝึกทุกวันได้นะครับวิธีการก็คือว่าอย่างเช่นตอนเช้านะครับเราจัดเสร็จเรียบร้อยในแต่ละใบนี้ก็วางไว้ให้นักเรียนนะครับเอาคละกันไว้แล้วก็มีใบกิจกรรมให้นักเรียน1ใบนะครับให้ตอบว่า ใบไหนล่ะหนักที่สุดให้เรียงลำดับจากหนักที่สุดไปสู่เบาที่สุดหรือจากเบาที่สุดไปมากที่สุดหนักมากที่สุดก็ได้แล้วแต่คุณครูจะจัดกิจกรรมนั้นนะครับ พอรุ่งขึ้นคุณครูก็เปลี่ยนแต่เฉพาะสติกเกอร์อย่างเดียวนะครับแล้วก็จัดใหม่ในแต่ละวันก็จะมีโจทย์ทุกวันเลยครับให้นักเรียนเนี่ยฝึกบ่อยๆความรู้สึกของน้ำหนักของนักเรียนเนี่ย ก็จะดีขึ้นเรื่อยๆครับแล้วการเปรียบเทียบของนักเรียนเนี่ยก็จะแม่นขึ้น แล้วก็จะมีความถูกต้องมากขึ้นเราก็จะเห็นพัฒนาการของผู้เรียนครับว่าในความรู้สึกที่เกี่ยวกับน้ำหนักนั้นน่ะ เป็นอย่างไรแล้วนักเรียนก็สามารถที่จะนำความรู้สึกเหล่านี้นะครับไปใช้ในชีวิตจริงได้ครับ น่าเสียดายจริงๆนะครับคุณครูครับ วันนี้ เวลาหมดลงแล้วครับผมขอลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ